สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ
จ่าเอ็ม อ้าวสาวปานมาด้วยเหรอ
อยู่ที่กาแฟกกอกค่ะ พบกับลุงพลและพี่อนุวัฒน์01นะคะ วันนี้จะเปิดตัวสินค้าสมุนไพร
สาวปานไปขุดมันมาเห็นไหม
ว่างไพรนะคะ
แล้วก็บอกทำแม่งทำแม่ง งานมีงานกันเยอะแยะ บ้านกกอกกกตูมขัวสูงเกษตรสมบูรณ์ บ้านคำเบิมบาม บ้านนาหินกองพรสวัสดิ์สารแวะสี่หมู่ นะบ้านสารแวะนาโคกกุงนะบ้านป่าไม้พัฒนา รวมเนี่ย14 15 16หมู่บ้าน ขึ้นอยู่กับตำบลกกตูมหมด ทุกคนมีงาน นะมีงานทำเป็นของตัวเอง เกษตรกรที่นี่ก็ปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยปลูกข้าว แล้วก็ มีเศรษฐกิจ พอเพียงครอบครัวต้นแบบ ที่เป็นโครงการของพัฒนาชุมชน อำเภอดงหลวง ตอนนี้ล่าสุดก็น่าจะเป็นโครงการ โคกหนองนาโมเดล ซึ่งเป็นโครงการของพัฒนาชุมชนที่กำลัง นะครับหาแนวทาง ร่วมกับเกษตรกรที่ อยากมี
ตอนกลับมา ตอนกลับมา
อาชีพที่ยั่งยืนนะครับ ตามแนวเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ของ พ่อหลวงนะครับ ก็วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ กับ FC ทุกท่าน ที่เข้ามา ดูไลฟ์สด ในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของพี่อนุวัฒน์ 01 Channel
เอาไว้ตะหึง เอาไว้ตะหึง
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่อนุวัฒน์
ลอยไว้ตะหึง
เป็นเจ้าของแบรนด์เองใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ก็พี่อนุวัฒน์เป็นเจ้าของแบรนด์เองนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ ยูทูบเบอร์นะครับ ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ ต้องการันตีผลิตภัณฑ์ตัวเอง แล้วนำมาขาย ในเครือข่าย ที่อยู่กับลุงพลป้าแตนที่บ้านกกอก ผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างนะครับ ผมเชื่อว่า FC สามารถเข้าถึงได้ อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ของโยงเหิงนี่เห็นไหมครับของเฮียเดนินนาคาเนี่ย ตอนนี้เจ้าตัวไม่รู้ไปอยู่ไหนนะครับ นะ ไม่รู้ไปอยู่ไหนนะเห็นไหมครับ ผลิตภัณฑ์ของโยงเหิงนะครับ ขวดหนึ่งตั้ง 3,000 กว่าบาท ขวดใหญ่นะครับ นี่ผมเมื่อเช้าผมก็บอกว่าให้ติดต่อทางคุณวัน คุณวันนะครับจะเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพของยงเหิง 0959359619 นี่คือเบอร์คุณวันนะครับ เฮียเดก็ทิ้งไว้ให้เราแบบนี้นะ เมื่อไหร่จะขับ BM มาไว้ให้ลุงไม่รู้ หรือเอาไปถวายพระอาจารย์แล้ว <laughs> หลายจริงๆพาน้องโจ้ไปเที่ยวก็หลายรอบนะครับ จนย่าโจ้บอกไปขอพรแม่โสระพีโสรดา นะอ้อนว่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ ไม่ให้โจ้ไปกับเฮียเดกลับมาอยู่กับย่าเถอะอยู่กับยายเถอะนะโอ้ยน่าสงสาร สุดท้ายโจ้ก็กลับมา แต่เฮียเดยังไม่กลับมา
เฮียเดียไม่มาอีกเลย
นะครับ ก็วันนี้เป็น ก็ขอบคุณพี่ณวัฒน์นะครับที่นำภาพหล่อๆของลุงพลขึ้นมานะครับ คู่กับผลิตภัณฑ์วังไพรของพี่อนุวัฒน์ ถ้าให้ดีต้องมีพี่รูปพี่ติดมาด้วยนะ จะได้รู้ว่าหน้าตาเจ้าของแบรนด์ เป็นใครนะครับก็คือต้องเป็นพี่อนุวัฒน์01 Channel ด้วยนะครับอยู่คนละข้างก็ได้ นะผมเป็นมือซ้ายพี่เป็นมือขวา
ได้ครับ
นะอยู่คนละฝั่งเนาะมันจะดูดีใช่ไหมครับในเบอร์ชัวร์ตัวนี้เนาะ ถ้าเกิดว่า FC นะครับอยาก ทราบข้อมูลนะครับรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะครับก็สามารถโทรไปที่เบอร์ 062 695 2998 061 647 8288 นี่ครับ2เบอร์ที่พี่อนุวัฒน์
ครับ
ทำไว้นะครับ ก็เป็นไลน์นะครับไลน์แอด วังไพรนะครับสนใจติดต่อได้ที่นะครับไลน์แอดวังไพรนะครับ นี่คือช่องทางนะครับบาร์โค้ดก็มีนะครับ ผมก็พยายามเรียนรู้นะคือมันคืออะไรบาร์โค้ด
สแกนได้เลยนะครับสแกนเข้าไปก็เข้าไปที่ไลน์เลย
อ๋อ นี่ครับจากยอดขายทุกกล่องลุงพลได้20 บาทตามที่พี่นวัดเขียนไว้นะครับก็ตามนี้นะครับ
นะครับ
ส่วนยูทูบเบอร์นะครับ พี่แจ้งไปหรือยัง
ยังไม่ได้แจ้งแต่ให้ใบแจกใบแล้วครับ
แจ้งหลังบ้านไหม แจ้งหรือยังแจ้งหน้าบ้านหรือยังแจ้งหรือยัง
แจ้ง ห ลังบ้านหน้าบ้านไม่ได้แจ้งครับ
ต้องแจ้งหน้าบ้านนะสำหรับ
แจ้งหน้าบ้านเลยใช่ไหม
ครับต้องแจ้งหน้าบ้านเลย
เนี่ยนะครับ
นะครับ ไม่ต้องแจ้งบ่
แจ้งหลังบ้านนะ
อ๋อก็เป็นค่าคอมมิชชั่นที่ ยูทูบเบอร์นะครับ ได้ทุกกล่องนะครับถ้ามียอดสั่งที่ FC นะครับติดตามช่อง YouTube แต่ละช่องนะครับ ย้ำนะครับอยากให้ยูทูบเบอร์แต่ละช่องที่ FC ท่านติดตามนะครับดูผลงานของ YouTube แต่ละช่อง ก็สามารถระบุนะครับแจ้งทางพี่อนุวัฒน์ได้เลยนะครับแจ้งทางแอดมินของพี่อนุวัฒน์ได้เลยว่าต้องการให้ YouTube ช่องไหนมีค่าคอมมิชชั่น ส่วนค่าคอมมิชชั่นแต่ละกล่อง ที่พี่อนุวัฒน์จัดไว้นะครับพี่อนุวัฒน์จัดให้โอ้ยชื่อมันช่องดังเลย อนุวัฒน์จัดให้ นะ ก็
เดี๋ยวจะแจกให้ทุกคนได้รับทราบนะครับนะครับ
ดูรายละเอียด
ทุกคนนะครับใครยังไม่ได้รับมารับได้เลยนะครับ
ครับมีใครยังไม่ได้รับบ้างครับ
ใบนี้ ใครยังไม่ได้รับครับเดี๋ยวผมไปแจกเลย
เอาไว้ให้ดูกันนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ของ วังไพรนะครับของพี่อนุวัฒน์01พี่อนุวัฒน์ มีแนวความคิดมีวิสัยทัศน์ขนาดไหนนะครับในการนำผลิตภัณฑ์ ของวังไพรนะครับ อันนี้ทานได้เลยไหมพี่ผมเพิ่งทานข้าวมา
ลองทานได้เลยครับ
ชักแงกๆไหมพี่
ครับเดี๋ยวน้ำให้ลุงหน่อย น้ำอยู่ไหน
ทานแล้วชักแงกๆไหมพี่
นะครับ
ชักไหมพี่พี่ยังไม่ตอบผมเลย
เดี๋ยวทดลองเลยครับ
ไม่ชักนะ
ไม่ชักครับ
แล้วโอ้ยพี่ไม่การันตีอีกทีผมก็ไม่กล้า
ครับการันตี
โอเคไม่ชักแงกๆเดี๋ยวทานให้ดู
แข็งแรงครับแข็งแรง นะครับใครยังไม่ได้ครับ
ครับผม ทำครับ
ใครยังไม่ได้อันนี้ไหมต่อเลยครับ ส่งต่อเลยครับยังไม่ได้นะครับ
นี่เขาว่าหมดแล้วจะบังไฟ
นะครับ
ก็พอดีพี่อนุวัฒน์เคยให้ลุงไปแล้วนะ
เคยให้ทานแต่ยังไม่ทาน
แต่ยังไม่ทาน ถือโอกาสมาทานวันนี้นะครับต่อหน้าทุกคนนะครับเป็นพยานนะผมทานแล้วเด้อ
ใครจะทานได้นะครับทานได้ทุกคนเลยนะครับ
ผมทานแล้วนะ
ลองเดินเข้ามา
ไม่ชักนะครับไม่ชักลองเลยครับลองเลย
ลองเลยอ่ะคนละ
ไม่ชักเริ่มแล้วเริ่มมีอาการแล้ว มือไม้เริ่มสั่น
แบ่งกันทานเลยครับ
เริ่มเลย ลุงจิม
ว่ารสชาติจะเป็นไง
ไปแล้วลุงจิม โอ้อาการหนักขึ้นหนักขึ้นนะ
เอาน้ำ
สินค้า
เอาน้ำไป
สินค้าที่เรา พี่อนุวัฒน์นำมาเสนอนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ของวังไพรนะครับ ยูทูบเบอร์ต้องทานกันก่อน นะ
คนละเม็ดครับ ส่งไปครับส่งไป
ยูทูบเบอร์ต้องทานกันก่อนเห็นไหมเสียงของค่อยมันเพราะกว่า
มันมีไม้เดียวเหรอครับ
มีไม้เดียวครับจ่าเอ็มต้องถามจ่าเอ็ม ซื้อยังไงให้มาไม้เดียว เขามีแต่ไม้คู่ ก็ ต้องทานนะครับ วันนี้ทานเลยคนละแคปซูล นะครับมากี่คนครับ รับไปทานรับประทานด้วย นะแมงกะพรูทานยังลูก ทานสิลูกอย่าเก็บไว้ไม่ใช่ลูกอม
ลองดูก่อนลองดูก่อนนะครับนี่ลองดู
ฮะ
เออ
อ๋อ ไม่มีน้ำเอาขอน้ำหน่อยแม่มาต่อยบริการหน่อยเร็ว
น้ำไม่มีแม่มาต่อยเอามาเลยนะครับถ้าน้ำไม่พอ
เอามาให้คนละขวดด้วยเพราะว่าเราต้องเรารักษามาตรการนะครับ น้ำคนละขวดนะครับน้ำใครน้ำมันเด้อ แม้กระทั่งลุงพลป้าแตนเองยังต้องน้ำคนละขวดนะครับ รักตัวเองนะฮะรักสุขภาพนะครับ
โอ้โหป้าโซก็มาร่วมงานด้วย
อ้าวใครจำเบอร์พี่อนุวัฒน์ได้บ้างเบอร์ที่สั่งสินค้าใครจำได้บ้าง
โอ้
ยกมือ
แม่งให้แม่งทั้งหมด
พูดดังๆเลยครับเบอร์อะไรบ้างครับ
062
โอ้เริ่มมัวแล้ว เริ่มแย่งกันแล้ว
คืออย่างนี้ครับลุงสั่งที่เบอร์เขาเองก็ได้นะครับโฆษณาเบอร์ตัวเองก็ได้ไลน์ตัวเองก็ได้ นะครับ บอกเขาไปแล้วก็นะครับทุกคนนะครับใครยังไม่ได้
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้
add ไลน์กลุ่ม
สั่นแล้วเลยพี่
ลุงก็ได้มา
โอ้ยพี่เน่งเริ่มสั่นแล้ว
เปิดงานให้พี่อนุวัฒน์แล้วนะคะรอเปิดงานนะคะทักทายพูดคุยกัน
ยังไม่ทันทานเลย ทานหรือยัง
ยัง
อยู่ค่ะ
โอทานแล้ว